จำกันได้อุบัติเหตุ คานสะพานกลับรถหล่นทับ แล้วมีคนเสียชีวิตที่สะพานพระรามสอง
ค่ะ
เหตุเกิดเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา รัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้กำชับสั่งการทางกระทรวงแรงงานประกันสังคม ลงไปในพื้นที่แล้วล่าสุดได้ไปมอบสิทธิประโยชน์ช่วยทายาทลูกจ้างที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว ไปติดตามความคืบหน้า
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหมายให้นางทิวันรัตน์อังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยนางเทียนรัตน์นวมวัฒน์โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมืองพร้อมคณะให้ลงพื้นที่มอบสิทธิประโยชน์ทดแทนแก่ทายาทผู้ประกันตนที่เสียชีวิตจากกรณีเหตุการณ์แผ่นปูนสะพานลอยกลับรถหล่นทับย่านถนนพระรามสองณวัดไซซอยเอกชัยยี่สิบสามเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้แสดงความเสียใจและมีความห่วงใยจากเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมกำชับให้สำนักงานประกันสังคมเร่งเยียวยาช่วยเหลือลูกจ้างผู้ประกันตนที่ได้รับบาดเจ็บและทายาทผู้เสียชีวิตให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายอย่างเร่งด่วนในครั้งนี้ได้เดินทางมามอบสิทธิประโยชน์ให้กับทายาทของนางสาวสุวรรณีรักท้วมซึ่งเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามทายาทจะได้รับสิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมเป็นเงินค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทเงินสงเคราะห์กรณีตาย เก้าหมื่น บาทและเงินบำเหน็จชราภาพอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท หกสิบหก สตางค์รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท หกสิบหก สตางค์ให้แก่นายณรงค์รักท้วมบิดาของผู้ประกันตนณวัดไซซอยเอกชัย ยี่สิบสาม ถนนเอกชัยแขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร
ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะท่านสุชาติชมกลิ่นนะคะพร้อมด้วยท่านโฆษกกระทรวงแรงงานท่านเทียนรัตน์นววัฒน์นะคะได้มาพบกับครอบครัวของคุณสุวรรณีนะคะคุณสุวรรณีเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะคะวันนี้เราได้นำเงินมาเยียวยากับครอบครัวซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะจะเป็นทายาทผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเงินเยียวยาในครั้งนี้นะคะขอเชิญชวนผู้พี่น้องผู้ใช้แรงงานและลูกจ้างทุกคนนะคะเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะคะหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นทางประกันสังคมหรือทางกระทรวงแรงงานเราจะได้เข้ามาเยียวยาได้อีกต่อไปค่ะ
ทั้งนี้กระทรวงแรงงานและสำนักงานประกันสังคมฝากขอแสดงความเสียใจมายังญาติผู้เสียชีวิตจึงขอความร่วมมือนายจ้างและลูกจ้างให้คำนึงถึงความปลอดภัยในการทำงานเพื่อป้องกันความสูญเสียจากอุบัติเหตุและอยากเชิญชวนให้สมัครเป็นผู้ประกันตนกับสำนักงานประกันสังคมเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดทายาทจะได้รับการช่วยเหลือในเบื้องต้นเพราะลูกจ้างผู้ประกันตนทุกคนคือคนในครอบครัวประกันสังคม
นี่ก็คืออีกหนึ่งการเข้าไปช่วยเหลือดูแลกันและกันนะฮะ
ค่ะ
ที่กระทรวงแรงงานเนี่ยได้หยิบยื่นแล้วก็ได้ทำหน้าที่นะฮะ